เมื่ออดกับทนมารวมกันมันก็คือความอยากได้และความไม่อยากได้
ครับ
มันก็คือตัณหานั่นเอง
อืม มีความสงสัย
หมดความสงสัย
ในรายการ
ต้องสงสัย
เรื่องต้องสงสัยในวันนี้ สวัสดีครับ พบกับรายการต้องสงสัยได้ในวันนี้นะครับ ที่จะนำคำถามทางโลกมาตอบในทางธรรมครับ พี่ชี่ครับวันนี้เรามีคำถามจากแฟนเพจอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็
ครับผม
คนนี้คุ้นๆมากเลยครับ
คนนี้ชื่ออะไรครับ
น้าออครับ
อืมน้าอชื่อจริงก็คืออรนุชชูมาร์เกอร์จำได้ไหมครับ
อ๋อที่ที่มาจากประเทศเยอรมัน
ใช่ครับผม
ชูมาเกอร์เนี่ยคุ้นมากใช่ไหมครับ
อืม ซึ่งคำถามของน้าอนี่ก็โดนกักตัวสิบสี่วันเหมือนกันนะครับ
ถึงเพิ่งจะมาครับก็ได้เวลาอันสมควรแล้วครับโอเค
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมถามคำถามเลยนะครับนอกเขาอยากถามว่าพี่ริชชี่ การยอมรับกับความอดทนอย่างไหนจะต้องมาก่อน เพื่อที่ว่าเราจะไปถึงจุดหมายที่เราตั้งใจไว้ค่ะ นี่คือคำถามที่น้าอสงสัยค่ะ เป็นคำถามในรายการต้องสงสัยนะคะ
อืมโอเคน้าอถามว่าคำแรกคือยอมรับ
ครับกับอดทน
กับอีกคำคืออดทน
สองคำ
นะครับอ่ะพี่ต้องถามตาลก่อนว่า ถ้าหากในชีวิตของแต่ละคนนั้นน่ะ ถ้าหากเรายอมรับอะไรได้เราจะเป็นต้องอดทนไหมครับ
ไม่นะก็ยอมรับไปแล้วก็ปล่อยผ่านไปเลย
อืม อ่าแต่ในชีวิตจริงคนส่วนมากมักจะไม่ยอมรับ
ครับ เจอมากเลยครับ อดทนหน่อยนะ อดทนหน่อยนะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปหมายถึงว่าเรื่องความรักการงานเรื่องเงิน
อ่า นั่นแหละ
ประมาณนั้นนะครับ
อืมสองคำนี้เป็นคำที่ถ้าเราวิเคราะห์ให้ดีนะครับเป็นคำที่สอนอะไรเราเยอะมากๆยอมรับก็คืออุเบกขา
ครับ อืม
คือยอมรับวางใจเป็นกลางก่อนส่วนอดทนเนี่ยคืออะไรคือขันติ
ครับ
นะครับเรามาดูที่คำว่าอดทนก่อนย้อนกลับไปที่พี่บอกว่าถ้าหากเรายอมรับเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตเราไม่จำเป็นต้องมาอดทน
อืม
เพราะมันจะจบตั้งแต่แรก
ครับ
แต่ในบางเรื่องถ้าเรายอมรับไม่ได้เราต้องมาอดทน
อืม
อดทนแยกออกเป็นสองคำคำแรกคือคำว่าอด คำที่สองคือคำว่าทน สองคำนี้ต่างกันนะฮะคำว่าอดคืออะไรรู้ไหมตาลองดูเวลาเราอยากได้อะไรแล้วเราไม่ได้มันเรียกว่าอด
ครับ
ใช่ไหมฮะหรือแม้กระทั่งเราอยากอดอาหาร
อืม
แบบบางคนอยากลดความอ้วนไปอดอาหารแสดงว่าจริงๆอ่ะมันต้องกินนะแต่เราอดเราไม่ได้
อืม ครับ
นี่คืออดก่อนอันที่สองคือทน ทนนี่คือเราไม่อยากได้แต่มันดันได้
อืม อืมครับ
ใช่ไหมฮะ เช่นฉันไม่ไม่อยากรับความรู้สึกนี้แต่ฉันต้องทน
ครับ
อ่ามันจะต่างกันเมื่ออดกับทนมารวมกันมันก็คือความอยากได้และความไม่อยากได้
ครับ
มันก็คือตัณหานั่นเอง
อืม
ตัณหามันจะมีสองอันคือภาวะตัณหากับวิภาวะตัณหา
ครับ
คือความอยากได้และไม่อยากได้
ครับ
ดังนั้นเราต้องเข้าใจในชีวิตของเราก่อนว่ามันจะมีเรื่องเข้ามาทดสอบในชีวิตของเราคือการทดสอบขันติบารมีนั่นเองถ้าตามสังเกตดูมันจะมีคำว่ายอมรับยอมรับอยู่มือนี้อดทนอยู่มือนี้นะครับถ้าหากในชีวิตของเรานั้นเรายอมรับเรื่องอะไรได้ถ้ายอมรับได้แต่แรกเราไม่จำเป็นต้องมาอดทนใช่ไหมฮะ
อืมครับใช่ครับยอมไปแล้วก็ปล่อยไปเลย
อ่า ใช่แต่พอมันผ่านมาแล้วเนี่ยเพราะเราไม่ยอมรับเลยต้องมาอดทนเนี่ยแต่ลองคิดดูว่าในชีวิตของเราเนี่ย เราต้องอดทนกับเรื่องอะไรบ้าง
คือถ้ายกให้เห็นภาพก็เริ่มจาก ยกตัวอย่างครอบครัว
ครับผม
ผมเชื่อว่าจากคนหนึ่งคนอยากมีคู่
อืม
อยากมีแฟนแล้วก็ต้องแต่งงานสามีภรรยา
ครับผม
เนี่ยแหละครับเริ่มของความอยากก่อน
อ่า
ทีนี้พอใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปสักพักก็ บางคนเจอสามีไม่ดี
ครับผม
ทำร้ายตบตีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่ไม่ไม่อยากจะมีแล้ว
อ่า แสดงว่าเริ่มต้นด้วยความอยากแต่พออยู่ไปอยู่มากลายเป็นไม่อยากแล้วใช่ไหมฮะ
เออใช่ไหมครับประมาณนี้
อืมถูกต้องเลยฮะมันก็คือภาวะตัณหากับวิภาวะตัณหา
มันมาด้วยกัน
ใช่ครับเมื่อมีอยากมันจะมีไม่อยากมาเช่นยกตัวอย่างง่ายนอกจากเรื่องครอบครัวแล้วตามที่ว่าในสังคมเนี่ยมีอะไรอีกที่มันมาคู่กันเลย
เอ่อมี
อยากกับไม่อยากเนี่ย
มีชื่อเสียงอะ
อืม
ใช่ไหมครับกว่าจะมีชื่อเสียงได้เนี่ยบางทีคนก็วิ่งเข้าหาเยอะแยะมากมายก็อยากให้เป็นชื่อเสียงที่ดี popular ดังปั้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับผม อ่า อืมแต่พอมีชื่อเสียงที่ดีแล้วไม่อยากอะไรครับในเรื่องของชื่อเสียง
ครับ ไม่อยากให้ชื่อเสีย
อ่าโอเคชื่อเสียงกลายเป็นชื่อเสีย
อืมมันแน่ๆเลยแหละเออมันจะต้องมีแบบเอ้ยไม่ไม่ฉันฉันฉันโอเคฉันไม่เกี่ยวข้องคือพยายามรักษาความมีชื่อเสียงในด้านที่ดีเอาไว้
โอเค
ซะด้านเดียว
ครับผม
แต่ในความเป็นจริงมัน
มันก็อยู่ที่ว่าจะรักษาได้นานแค่ไหน
อืมถ้าดีก็รักษาได้แต่ก็ต้องดูว่านานขนาดไหนอีกใช่ไหมครับอ๋อ
ครับผม ใช่ครับผม นอกจากชื่อเสียงแล้วมีอะไรอีกครับ
ครับ
มันจะอยู่ในโลกธรรมแปดนั่นแหละ
อืม เงินแล้วกันครับก็ฐานะของคนที่อ่ะปานกลางจนยากยากจนขึ้นไปก็อยากจะมีมีมากขึ้นจนเป็นระดับเศรษฐี
อืม ครับผม อืม
ร่ำรวย คอนนึกออกว่าถ้าเป็นเศรษฐีแล้วเนี่ยก็คงไม่อยากกลับไปจน
ครับ อืมใช่เลย
ใช่ไหมครับอืม
ครับผมนั่นก็คือมีลาภเสื่อมลาภนั่นเอง
ครับ
นะครับมีชื่อเสียงก็คือมีสรรเสริญ
ครับ
นะฮะชื่อเสียก็คือมีนินทา
อืม
นะฮะคราวนี้มียศล่ะพอนึกอะไรออกบ้าง ตอนเริ่มแรกรับราชการมียศน้อยๆก็อยากจะมียศสูงขึ้น
ครับ ใช่เป็นระดับรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีอะไรอย่างนี้ก็อยากอยู่ไปนานๆอะไรประมาณนั้นครับพูดเรื่องการเมืองนิดหนึ่ง
ครับผม ครับ อ่าแต่พอมียศแล้วถามว่ามันอยู่ได้นานไหม
ครับ มันไม่นานขนาดขนาดเป็นสิบสิบปีอะครับอืม
อืมพี่เคยเห็นมีรูปที่เขาแชร์กันตาม Facebook นะฮะเป็นรูปหัวกะโหลกวางเรียงกันเลย มีทั้งหัวเล็กหัวใหญ่ถามว่าดูออกไหมว่าหัวกะโหลกที่ว่าเนี่ย หัวไหนเป็นนายกหัวไหนเป็นรัฐมนตรีดูออกไหม
ไม่น่าจะออกแล้วครับ ขูดเลขยังไงก็ไม่น่าจะเห็นแล้วด้วย
อืมเพราะว่า
ครับ
หัวนั้นคือหัวโขนแต่นี่ของจริงก็คือเป็นแค่กะโหลกทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีอะไรถาวร
ครับ อืม
นะครับดังนั้นความอยากความไม่อยากเนี่ยถ้าเราพิจารณาในเรื่องของธรรม วางให้ถูกพิจารณาให้เป็นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ในกฎไตรลักษณ์นั่นเอง กฎแห่งความไม่เที่ยงไม่ทนไม่แท้
ครับ
นะครับพอพิจารณาได้แล้วเนี่ยเราก็จะยอมรับอะไรได้ง่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้องมาอดทน
อืมจริงๆอดทนเนี่ยมันเป็นทุกข์มากเลยนะเอาตั้งแต่ผมเรียนหนังสือเนี่ยอดทนหน่อยเดี๋ยวอีกนิดเดียวก็จะสอบแล้วแล้วเดี๋ยวก็มาดูเอาว่าเกรดจะ
อืม
สอบลุ้นผ่านไหม
ครับผม
นะพอพอผ่านตรงนั้นมาเริ่มทำงานก็เฮ้ยฉันจะได้เข้าที่ทำงานที่ฉันอยากได้ไหม
อืม
อดทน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  แต่บางทีถ้าเราเข้าใจอย่างที่พี่ที่พูดนะเกี้ย
ครับ
มันก็ง่ายสักกว่าเพราะว่าเราไม่ต้องทนละเรา
อืม
ยอมรับกับสิ่งที่เราทำเต็มที่แล้วอาจจะได้และไม่ได้มันก็เป็นของคู่กัน
ครับผม ใช่ครับและยอมรับนี้สำคัญเลยนะครับบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมชีวิตของฉันเนี่ยต้องมาเจอแต่เรื่องที่เลวร้าย ย้อนกลับไปตรงคำว่ายอมรับก่อนนะครับในชีวิตของเราเราควรยอมรับอันอันดับแรกเลยคือยอมรับในเรื่องของกฎแห่งกรรม
ครับ
นั่นคือยอมรับในเรื่องของการกระทำ
ครับ
บางคนก็บอกว่าทำไมชีวิตฉัน ไม่ประสบความสำเร็จคุณก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าคุณได้เคยทำกรรมอะไรไว้ถ้าเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมทุกอย่างเป็นเรื่องของเหตุและผล ผลณปัจจุบันนี้มันมาจากเหตุในอดีตที่เคยทำมานะฮะบางคนไม่เข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมก็จะไปอิจฉาคนอื่นว่าทำไมชีวิตคนนี้ประสบความสำเร็จแต่ถ้ามองเรื่องกฎแห่งกรรมออกอ๋อเพราะฉันไม่เคยทำมาฉันก็เลยไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเขา
อืม
มันจะมีความไม่ไปอิจฉาเขานั่นก็คือความมุทิตา
อืม
มีความมุทิตาอยู่ในจิต
ครับ
เห็นคนอื่นประสบความสำเร็จเห็นคนอื่นได้ดีก็พอยินดีกับเขา
ครับยินดีสรรเสริญไปด้วยครับ
ใช่เพราะถือว่านั่นคือสิ่งที่เขาสร้างกรรมดีมาเขาได้ทำมาเขาเลยได้รับ
ทำมาในอดีตซึ่งอดีตไกลโพ้นก็คือชาติก่อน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 
นะครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
นอกจากยอมรับเรื่องของกฎแห่งกรรมแล้วก็คือต้องยอมรับกฎธรรมชาติก็คือกฎ ไตรลักษณ์นั่นเอง
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่มาหลอมหลอมรวมเป็นเป็นเราเป็นเขาเป็นทุกสิ่งรอบตัวเราเนี่ยมันก็อยู่ได้ไม่คงทนถาวร
ครับ
นะครับนี่คือกฎธรรมชาติ
ครับ
นะครับแล้วสุดท้ายก็คืออีกกฎหนึ่งต้องยอมยอมรับให้ได้ก็คือกฎแห่งการสืบเนื่องกัน ทุกอย่างเนี่ยเป็นเหตุและผลสืบเนื่องกันโดยตลอด
ครับ
เมื่อมีสิ่งนั้นสิ่งนี้จึงมี
อืม
นะฮะถ้าหากสิ่งนั้นไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มีมันเชื่อมโยงกันสิ่งนี้เกิดขึ้นมาอีกสิ่งก็เกิดตาม สิ่งนี้ดับไปอีกสิ่งก็ดับตามเช่นกันนะครับถ้าหากเรายอมรับได้กฎแห่งกรรมกฎแห่งการเชื่อมโยงกันกฎแห่งไตรลักษณ์ ถ้าหากเข้าใจกฎสามอย่างนี้เราจะยอมรับอะไรในชีวิตได้ง่ายขึ้น
ครับ
แล้วเราจะเป็นการวางอุเบกขาที่ชอบก็ไม่มีไม่ชอบก็ไม่มีหลงก็ไม่มีกลัวก็ไม่มี
อย่างนี้ที่น้าออเขาถามมาครับว่าระหว่างการยอมรับกับอดทนเนี่ยอะไรมาก่อนกันนะครับพี่ชี่
อืมก็ขอตอบนะอนะฮะซึ่งคำตอบนี้ไม่ต้องรอกักตัวเหมือนคำถามนะฮะนะอไม่ต้องอดทนรอคำตอบเพราะฟังคำตอบได้เลย
<laughs> ครับ
ยอมรับกับอดทนนะอรวมถึงคนอื่นๆนะฮะต้องยอมรับให้ได้ก่อน
ครับ
ถ้าหากเรายอมรับได้ตั้งแต่เริ่มต้นมันจะไม่มีคำว่าอดทนเพราะมันจะจบตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ
ครับ ฟังมาถึงตรงนี้นะครับก็คิดว่าคนเราเนี่ยมีทั้งความอยากและไม่อยากให้พิจารณาว่าเราอยากเพราะอะไรและไม่อยากเพราะอะไร
รับแล้ววาง ไม่ต้องทน รับแล้วไม่วาง ยังไงก็ต้องทน